ปกติเป็นคนกลัวการทำฟันไหมครับ
อา ไม่ ปกติไม่ได้กลัวค่ะใช่
ไม่กลัวครับเพราะวันนี้ทาง BDMS เอ่อเรียนเชิญมาทำตัวของ Guided Biofilm Therapy นะครับเป็นการทำความสะอาดฟันแนวใหม่จากสวิตเซอร์แลนด์อยากให้บอกความรู้สึกหลังทำนิดนึงครับว่ารู้สึกยังไงบ้างครับ
อืม ค่ะ ก็ปกติไม่ได้กลัว แต่ว่าพอทำอันนี้ก็รู้สึกดีกว่า
อืม
รู้ การขูดหินปูนแบบเดิม ๆ ค่ะ เพราะว่าอันนี้ก็ไม่เจ็บเลย แล้วก็เสียงไม่ดังเหมือนที่หลาย
อือฮึ
ๆ คนกลัว อะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ
แล้วก็รู้สึกว่าฟันสะอาดมากค่ะ
อ๋อในในแง่ของความเจ็บอะครับถ้าเทียบกับการขูดหินปูนแบบแบบเดิมอะครับอยากแบบรู้ถ้าเปรียบเทียบนี่คือเปรียบเป็นรู้สึกยังไงบ้างอะครับ
อืม คืออันนี้ไม่ ไม่มีความรู้สึกเจ็บเลยอะค่ะ แล้วก็ไม่
อ๋อ
ไม่รู้สึกถึงว่าแบบมีเลือดออก อะไรงี้ด้วย ซึ่งแบบถ้าขูดหินปูนแบบปกติหลายคนน่าจะมีเลือดออก
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ๋อครับแล้วความเสียวอะไรงี้ก็
ก็ไม่มีเหมือนกันใช่
ไม่มีเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่
ครับแล้วเอ่อพอในในแง่ของประสิทธิภาพอะครับมองว่าแบบถ้าคือบางบางคนอาจจะมองว่าแบบไม่เจ็บมันได้ประสิทธิภาพดีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับรู้สึกว่าแบบเทียบกับอันเดิมอะครับคือฟันมันแตกต่างกันไหมครับ
อืมอืม ก็อย่างอันนี้ที่ทำจะมีขบขัดที่ทำให้เราเห็นด้วยว่าเรามีคราบหินปูนตรงไหนเยอะ แล้วก็หมอจะเลือกขูดหินปูนเฉพาะตรงนั้นน่ะค่ะ
อืม
ก็มันก็อาจจะทำให้เราเห็นเลยว่าเรามีหินปูนเยอะตรงไหน เราต้องปรับการแปรงตรงไหน อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็หมอจะดูแลเฉพาะตรงนั้นมากขึ้น
อือ
ก็เลยทำให้มันรู้สึกสะอาดมากกว่าเดิม อะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ ครับ
ใช่
ในในแง่ความคุ้มค่าถ้าแบบสมมุติว่าแบบจ่ายเพิ่มพันหรือสองพันอย่างเงี้ยครับยเอ่ออยากจะกลับมาทำไหมครับ
ก็รู้สึกคุ้มค่านะคะก็อยากจะกลับมาทำใช่ค่ะ
คุ้มค่าใช่ไหมครับ อืม น่าจะดีกว่าถ้าสูญเสียฟันใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
ขอบคุณครับ
ได้ค่ะ